แครกเกอร์วิปครีมซอสสตรอเบอรี่ขนมง่ายๆไม่ใช้เตาอบขายถ้วยละ สิบสองถึงสิบห้า บาทตัววิปครีมป้าใช้
ตัว
ริชส์ อีโควิป ในการใช้งานเขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เท ริชส์ อีโควิป ที่เย็นจัดๆลงไปในโถตีสูตรอยู่ใต้คลิปนะคะ
สูตร
วิปครีมตัวนี้ตีง่ายขึ้นฟูดี อร่อยหวานน้อยตี
ตี
ริชส์ อีโควิป ด้วยความเร็วกลางเป็นเวลา สามถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟู เมื่อขึ้นฟูแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศให้เนื้อวิปครีมเนียนขึ้นครีมที่ตีแล้วถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้
วิป
นำแครกเกอร์มาทุบหรือบดให้ละเอียดป้าใช้แครกเกอร์แบบปี๊บนะเพื่อลดต้นทุนแครกเกอร์เสร็จแล้วใส่เนยจืดละลายลงไปเนยต้องตั้งทิ้งไว้ให้หายร้อนก่อนใช้งานด้วยนะคะผสมคลุกเคล้าเนยกับแครกเกอร์ให้เข้ากัน
บด คะ
จากนั้นบรรจุใส่ถ้วยขนาด สาม ออนซ์ หนึ่งสูตรใส่ได้ สิบ ถ้วย พอใส่ลงไปแล้วกดแครกเกอร์ให้แน่นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บไว้ก่อน การทำซอสสตรอเบอรี่นำแป้งกวนไส้ผสมกับน้ำคนให้แป้งละลายแล้วพักไว้ก่อนสตรอเบอรี่แช่แข็งน้ำตาลทราย
นำ
เกลือ น้ำเทลงไปในหม้อขึ้นตั้งไฟคนเบาๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือด
นำ
คนแป้งกวนไส้ผสมน้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยๆเทลงไปในหม้อเทไปคนไปจากนั้นใส่สีผสมอาหารสีแดงเล็กน้อย คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดแล้วก็ใส ปิดเตาใส่น้ำมะนาวคนให้เข้ากันพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแยกซอสออกมาใส่ถุงบีบ บีบซอสลงไปที่ด้านข้างถ้วย บีบวิปครีม บีบซอสเพิ่มด้านบนวางเนื้อสตรอเบอรี่และใบพาสเล่
และ